สำหรับรายงานตัวต่อไปที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือรายงานตามช่วงเวลาตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเลือกคนที่เราต้องการดูรายงาน ถ้าเกิดว่าเราต้องการเลือกทั้งแผนกเราติ๊กทั้งแผนกนะครับ ก็จะขึ้นทุกคน แต่ในที่นี้ผมจะทดลองเลือกหนึ่งคนก่อนเนาะ คลิกที่คุณชะลอนะครับ เลือกช่วงวันที่นะครับ ผมเลือกวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ แล้วก็เสร็จกด Apply ครับ เสร็จแล้วก็กดค้นหาครับ ข้อมูลของคุณชะลอก็จะขึ้นมาตามนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ไปจนถึงวันสุดท้าย วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ เรามาดูกันว่าในรายงานนี้มีอะไรให้ดูกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะมีเวลาเข้าและเวลาออกนะครับ เวลาเข้าและเวลาออกเนี่ย เวลาพนักงานสแกนที่เครื่องสแกนลายนิ้วมือเนี่ย ตรงรายงานตรงนี้เขาจะเอาเวลาแรกและเวลาสุดท้ายของวัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมสแกนตอน เจ็ดโมงครึ่งกับ แปดโมงเช้า เวลานี้เขาจะเอาตอน เจ็ดโมงครึ่งมา แต่ถ้าผมสแกนออกตอน สี่โมงครึ่งกับ ห้าโมงครึ่ง เขาก็จะเอาตอน ห้าโมงครึ่งมานะครับผมคือเวลาเข้าเอาเวลาแรก เวลาออกเอาเวลาสุดท้าย เพราะว่าพนักงานบางท่านเนี่ยเขากังวลว่า ในช่วงเวลาเขาไปสแกนเนี่ย เขาจะออกงานก่อนหรือว่าเขาจะมาสายหรือเปล่า อันนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ก็อย่างที่บอกเขาจะเอาเวลาแรกและเวลาสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเวลามาโชว์ในแต่ละวันนะครับ ถ้าเกิดว่าในช่องที่เป็นสีขาวๆอย่างนี้นะครับ ปกติยกตัวอย่างเช่นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็คือเป็นวันทำงานโดยปกติ แล้ววันสีแดงล่ะนะครับ แถบสีแดงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นวัน เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าแถบซ้ายมือเราไม่ใช้แล้วเราคลิกตรงนี้ครับ มันจะได้ขยายได้ใหญ่ๆเนาะนะครับ ซ้ายมือนะครับ มันก็จะเป็นวันวิสาขบูชาเห็นไหมครับ แต่ว่าคุณชะลอเข้ามาทำงานนะ มาทำงานในวันวิสาขบูชานะครับ เราจะเห็นว่าพอวันหยุดเขาจะเป็นสีแดง คุณชะลอมาทำงานในวันสีแดงเสร็จนะครับ ก็คือเขาก็จะมี โอ ที ตรงนี้เขาจะได้ โอ ที แบบที่สี่ แปด ชั่วโมง แบบที่ห้า หก ชั่วโมง โอ ที แต่ละแบบนี้ต่างกันอย่างไรอ่าเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นะครับ เงื่อนไข โอ ที นะครับ โอ ที แบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือ โอ ที หนึ่ง ก็คือ โอ ที หลังวันทำงานปกติ เช่นวันจันทร์ถึงศุกร์ ถ้าผมเลิกงาน ห้าโมงครึ่ง และผมทำต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็ได้ โอ ที หนึ่ง ชั่วโมง อย่างนี้เป็นต้น โอ ที แบบที่สอง คือ โอ ที ในวันหยุดประจำสัปดาห์ เช่น ถ้าผมหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วผมมาทำงานในวันหยุดนะครับ เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ผมจะได้ โอ ที แบบที่สอง โอ ที แบบที่สามนะครับ ก็คือ โอ ที หลังวันหยุดประจำสัปดาห์ หมายความว่าถ้าผมหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วผมมาทำงาน แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ผมได้ โอ ที แบบที่สอง ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าผมทำงานหลัง ห้าโมงเย็นไปจนถึง สองทุ่ม ผมจะได้ โอ ที แบบที่สามนะครับ โอ ที แบบที่สี่ก็คือ โอ ที ในวันหยุดประจำปีเหมือนวันที่เป็นสีแดงตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยผมมาทำวันหยุดประจำปีเลยขึ้น โอ ที แบบที่สี่เห็นไหมครับ ส่วน โอ ที แบบที่ห้าก็คือ โอ ที หลังวันหยุดประจำปี หมายความว่าคือหลังจากแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นผมจะได้ โอ ที แบบที่ห้า ยกยกผมยกตัวอย่างตรงนี้นะ ก็คือเห็นไหมครับ ผมเลิกงานตอนห้าทุ่มสี่สิบห้าผมเข้างานตั้งแต่แปดโมงยี่สิบเอ็ดถึงห้าทุ่มยี่สิบห้าพอแปดโมงยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมเข้ากะแปดโมงครึ่งเห็นไหมครับถึงห้าโมงเย็นผมได้ โอ ที ช่วงเช้าไปแล้วแปดชั่วโมง แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมเลิกงานตอนห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มสี่สิบห้านะ ในที่นี้เงื่อนไข โอ ที ผมตั้งไว้ว่าให้เขาตัดทุกๆสามสิบนาที เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าผมออกไปตอนห้าทุ่มสี่สิบห้าเขาก็จะคิดให้ผมแค่ห้าทุ่มครึ่งนะครับอ่าห้าทุ่มครึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นห้าทุ่มครึ่งหลังจากห้าโมงครึ่งก็เท่าไหร่ละห้าทุ่มครึ่งหลังจากห้าโมงครึ่งไปห้าทุ่มครึ่งผมก็จะได้ โอ ที หลังวันหยุดหกชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่เป็นแถบสีเหลืองนะครับ ก็คือวันนั้นนะผมมาสายคือเข้างานแปดโมงครึ่งเข้ามาแปดโมงสามสิบหกถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาสายแค่หนึ่งนาทีล่ะ เพราะว่าเราไปตั้งเงื่อนไข โอ ที ไว้ว่าอนุญาตให้สายได้ห้านาที เพราะฉะนั้นเขาจึงนับนาทีที่สามสิบหกเป็นต้นไปเป็นสายหนึ่งนาที ตรงนี้เราตั้งได้นะครับ แล้วก็หลังเลิกงานตรงนี้ก็ปกตินะ ในกรณีที่มีการลาพักร้อนนะครับเขาก็จะมีโชว์ลาพักร้อนไว้ตรงนี้นะครับ ด้านหลังเราดูได้เลยนะครับ เราไปดูซิมีอะไรอีกอ่าอย่างอันนี้อ่ะโอเค อันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของคุณชะลอนะครับ ก็คือเขาหยุดเสาร์อาทิตย์นี่แหละ แต่ว่าเขามาทำงานเข้าแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นเขาจะได้ โอ ที ในวันหยุดเห็นไหมครับ เป็น โอ ที แบบที่สอง โอ ที ในวันหยุดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเขาได้แปดชั่วโมง ไปดูวันที่สองซึ่งเป็นวันอาทิตย์กันนะครับ เขามาเข้าแปดโมงเช้าเลิกสามทุ่มห้าสิบหกเขาจะได้ โอ ที แบบแรกนะครับ ซึ่งเป็น โอ ที ในวันหยุดนะแปดชั่วโมง แล้วก็ โอ ที แบบที่สามคือทำงานหลังเวลาเลิกงานในวันหยุดเขาจะได้เป็นแบบสี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้เราจะสรุปให้เลยเนาะนะครับ ตัวนี้แถบสีแดงนะครับ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาเช่นเดียวกันเดือนนี้มีวันเดือนนี้มีวันหยุดสองวันนะครับ ส่วนวันที่เป็นสีเขียวๆแบบนี้ แล้วก็ไม่มีการลงเวลาก็คือวันลาพักร้อนนะครับลาพักร้อนก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะ อันนี้ก็คือวันสายออกก่อนจะเป็นสีส้มนะครับ ตรงนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาสองนาทีวันนี้วันที่สิบสี่ผมมาสายไปสามสิบสามนาที แล้วก็ออกก่อนไปห้าสิบแปดนาทีนะครับ วันนี้ผมลาป่วยนะครับแต่ผมไปลาป่วยวันหยุดซึ่งความจริงไม่ต้องลาเนาะวันนี้ผมลาพักร้อนอีกหนึ่งวันนะครับ เรามาดูตรงท้ายตารางกันนะครับนะครับ ท้ายรายงานเนี่ยเขาก็จะมีให้ดูว่าวันทำงานของผมอ่ะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดวัน ว่าวันที่เราค้นหาเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดวัน ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเนาะ วันที่ผมต้องมาทำงานนะครับ ที่ไม่รวมวันหยุดมี ยี่สิบเอ็ด วัน ผมมาทำงานทั้งหมด ยี่สิบสาม วันนะครับ มาทำงานในวันปกติ สิบเก้า วัน แล้วก็มาในวันหยุด สี่ วันนะครับ ในช่วงเวลานี้ผมไม่มีขาดงาน แล้วก็ในช่วงนี้ผมมีมาสาย สอง ครั้งนะครับ มาสายรวม สอง ครั้งอ่ะ สามสิบสี่ นาทีนะครับ แล้วก็ออกก่อนไป หนึ่ง ครั้ง เป็นเวลา ห้าสิบแปด นาที ลางานไป เจ็ด ครั้งนะครับ ในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ทำ โอ ที แบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือ โอ ที หลังเลิกงานไป สิบ ชั่วโมง โอ ที แบบที่สองนะครับ ก็คือ โอ ที ในวันหยุดนะครับ สิบหก ชั่วโมง โอ ที แบบที่สาม คือ โอ ที หลังเวลาเลิกงานในวันหยุดไป สี่ ชั่วโมง โอ ที แบบสี่ที่ โอ ที แบบที่สี่ สิบหก ชั่วโมง และแบบที่ห้า หก ชั่วโมง ก็คือ โอ ที วันหยุด และหลังเลิกงานในวันหยุดนักขัตฤกษ์ตามลำดับครับผม อันนี้คือรายงานผลรวมนะครับ ต่อไปเรามาดูตารางถัดมานะครับของคุณชะลอนะครับ ก็คือรายงานการลาในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในระหว่างวิกนี้นะ ก็คือคุณชะลอลาพักร้อนไป สาม วัน รวมเวลาที่ลาไปทั้งหมด สาม ชั่วโมง สามสิบ นาที สิทธิ์การลา สิบสอง วันนะครับ ทั้งหมด แล้วก็เขาใช้ไปแล้ว สี่ วัน หก ชั่วโมง ยังคงเหลือวันลาพักร้อนอีก เจ็ด วัน แล้วก็ สอง ชั่วโมงนะครับ ลาป่วยนะครับ ไม่ลาป่วยเลยนะครับ มีสิทธิ์ สามสิบ วัน สิทธิ์การลากิจ หก วัน ลาไป หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็คงเหลืออีก ห้า วันที่เหลือยังไม่มีการลา อันนี้คือเขาจะสรุปให้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเรียกดูรายงาน สิบ คน ผมก็จะเห็นแบบนี้ สิบ คนนะครับ เรียงลงมานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันต่อนิดนึงนะครับ นะครับ ว่าทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ ต่อไปเราจะไปดูเมนูการพิมพ์กัน ถ้าเกิดว่าเรากดพิมพ์ตรงนี้ก็คือเราจะเลือกพิมพ์ออกเป็นกระดาษ หรือไม่ก็พิมพ์เป็นแบบ พี ดี เอฟ นะครับ ก็ได้นะครับ จะมีรูปแบบให้เลือกอยู่ สาม รูปแบบ คือรูปแบบที่หนึ่งถึงรูปแบบที่สาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพิมพ์ยังไง แล้วก็รายงานที่ออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ผมพิมพ์รูปแบบที่หนึ่งนะครับ เวลาเราพิมพ์เสร็จนะครับ เวลาเราพิมพ์เสร็จนะครับ เขาก็จะขึ้นโชว์แบบนี้ ให้เราเลือกว่าเราจะปริ้นเครื่องปริ้นตัวไหน ในที่นี้ถ้าเราปริ้นตัวเครื่องปรินเตอร์ของเราเราก็เลือกปรินเตอร์นะครับ เขาก็จะออกหน้าตามาเป็นแบบทางด้านซ้ายเลยนะครับผมที่แสดงตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปริ้นได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะปริ้นเป็น พี ดี เอฟ นะ ผมก็เลือกเซฟนะครับ แล้วก็ผมไปพิมพ์เป็นรายงานแบบที่หนึ่ง แล้วก็เซฟนะ พิมพ์ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับ กดเซฟ แต่ว่า ตอนนี้ผมพิมพ์ไว้ให้ดูแล้วทั้งสามแบบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ารายงานทั้งหมดสามแบบจะเป็นแบบนี้นะครับแบบที่หนึ่งแบบที่สองและแบบที่สามนะครับเราไปดูแบบที่หนึ่งกันนะครับผมเปิดแบบที่หนึ่งนะครับ รายงานก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมก็คือจะแสดงออกมาว่าคุณชลอนะครับรายงานตั้งแต่วันที่ถึงวันที่พิมพ์เมื่อเวลาเท่าไหร่นะครับวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่อยู่แผนกไหนนะครับข้อมูลทั้งหมดจะมีโชว์ตรงนี้นะครับว่าเวลาเข้าเวลาออกนะครับตารางเวลาใช้เวลาอะไรวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่รายละเอียดจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีสรุปรายงานที่ผมอธิบายไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับอยู่ท้ายท้ายกระดาษให้ด้วยหนึ่งคนต่อหนึ่ง เอ สี่ ครับหนึ่งคนต่อหนึ่ง เอ สี่ ต่อหนึ่งเดือนนะโอเคเขาก็จะแสดงออกเป็นแบบนี้ นอกจากนั้นยังมีกราฟให้ดูด้วยนะครับผมว่ามาเท่านี้นะครับลาเท่านี้สายเท่านี้นะครับ อันนี้ก็ผมอธิบายไปแล้วเนาะแถบนี้นะโอเคเราไปดูรายงานแบบที่สองกันนะครับก็คือรายงานรูปแบบที่สองนะที่ผมปริ้นออกมานะครับ รายงานรูปแบบที่สองจะเป็นรายงานผลรวมก็คือถ้าเกิดว่าผมเลือกทั้งแผนกผมเลือกยี่สิบคนสมมติว่าผมเลือกสิบคนนะครับอันนี้ผมเลือกแผนก เอส พี ดี ตรงนี้นะครับรายงานตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบนะครับเขาก็จะรายงานมาให้เป็นในรูปแบบนี้เลยข้างบนนี้คือวันที่นะครับแล้วก็เดือนนะ มิถุนายนก็จะอยู่แถบนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด อันนี้คือรายงานข้อมูลดิบถ้าเกิดว่าเขาสแกนวันไหนนะครับเขาก็จะโชว์เป็นในแบบรูปข้อมูลดิบใครที่เป็นศูนย์ ศูนย์อย่างนี้ก็คือไม่ได้สแกนนะครับ แล้วก็ด้านหลังตารางนะครับของแต่ละคนเขายังมีสรุปให้อีกนะครับเช่นของคุณชาญยุทธนะครับมีออกก่อนไปทั้งหมดสิบห้าครั้งรวมเป็นเวลาหกชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับมาทำงานนะครับมาทำงานยี่สิบหกวันแล้วก็ ลาไปหนึ่งวันนะครับอย่างอันนี้ของคุณชลอนะครับมาสายสองครั้งนะครับเดี๋ยวใหญ่หน่อยดีกว่าเนาะ โอเค มาสายสองครั้งครับแล้วก็เป็นเวลาสามสิบสี่นาทีแล้วก็ออกก่อนไปหนึ่งครั้งเป็นเวลาห้าสิบแปดนาที มาทำงานยี่สิบสามวันแล้วก็ลาไปเจ็ดวันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีรายละเอียดให้นะเป็นแผนกไปเลยนะครับ ในรูปแบบนี้อันนี้คือรายงานแบบที่สอง ต่อไปเราไปดูรายงานแบบที่สามกันนะครับรูปแบบที่สามคืออันนี้ อันนี้คือรายงานรูปแบบที่สามนะครับรายงานรูปแบบที่สามเนี่ยจะคือรายงานข้อมูลดิบนะครับรายงานข้อมูลดิบคล้ายๆกับเมื่อสักครู่แต่เห็นความแตกต่างไหมครับความแตกต่างก็คือแต่ละคนมีข้อมูลการลงเวลาเยอะขึ้นเห็นไหมครับอย่างคุณชาญยุทธเนี่ยเจ็ดโมงเขามาสแกนเจ็ดโมงสี่สิบนะครับแล้วก็แปดโมงแล้วก็ห้าโมงยี่สิบเจ็ดแล้วก็สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีในขณะที่รายงานแบบที่สองเห็นไหมครับ เวลา เจ็ดโมงสี่สิบ แล้วก็ สิบเก้า ยี่สิบแปด อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อตอนต้นว่าไม่ว่าเขาจะสแกนกี่ครั้งก็ตาม ตัวโปรแกรมจะนับเอาเวลาแรกและเวลาสุดท้ายของวันมาแสดงรายงานให้ เหมือนอันนี้เห็นไหมครับ เขาสแกนครั้งแรกคือ เจ็ดโมงสี่สิบ แล้วก็สแกนครั้งสุดท้ายคือ หนึ่งทุ่มเก้าสิบแปด ยี่สิบแปด นาทีนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็น เจ็ดโมงสี่สิบ นะครับ แล้วก็ หนึ่งทุ่มยี่สิบแปด นาทีนะครับ อันนี้คือความแตกต่างของรายงานทั้งสองแบบนะครับ ก็จะเป็นรายงานผลรวมทั้งแผนกเหมือนกันนะครับ ต่อไปเราไปดูเมนูถัดไปนะครับ ผมกดผมกดกลับมานะ เวลาเรารายงานเราก็ย้อนเรากดกลับตรงนี้นะ กลับมาหน้าเดิมนะครับ ต่อไปการพิมพ์แบบ พี ดี เอฟ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเรากดพิมพ์ พี ดี เอฟ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้ เขาจะเลือก เซฟ พี ดี เอฟ ให้เลยไหมครับ โอเค หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เลือกเซฟตามปกติเลยนะครับ รายงานการรายงานนี้ก็จะชื่อว่ารายงานการสแกนลงเวลานะ พี ดี เอฟ นะครับ ผมมีเซฟไว้แล้วแหละเรามาดูกันนะครับ อ่า มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตรงที่ผมเซฟไว้นะ ผมคลิกนะครับ อันนี้ก็คือรายงานตามช่วงเวลานะครับ ก็คือจะสรุปเฉพาะของคุณชลอนะ คุณชลอตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ตรงนี้ถึงที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะสรุปให้เลยว่าในแต่ละวันคุณชลอทำงานเป็นอย่างไรนะครับ มากี่โมงเลิกกี่โมงมี โอ ที ไหม วันไหนพักร้อน วันไหนมีการเพิ่มเวลาเข้าไปเอง ที่ผมอธิบายไว้ตอนแรกเบื้องต้นนะครับ ว่าวันไหนก็ตามที่มีการเพิ่มเวลาเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นสีฟ้า ตัวที่เป็นสีดำอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นวันที่ข้อมูลมาจากเครื่องสแกนลายนิ้วมือหรือเครื่องสแกนใบหน้าโดยตรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของการลาต่างๆนะครับ เขาก็จะมีสีสันต่างกันออกไปเพื่อให้เห็นได้ง่ายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีกราฟเหมือนเดิมนะ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เราก็เลือกได้ว่าเราอยากจะใช้รายงานแบบไหนนะครับ ไปดูรายงานอันถัดไปนะครับ เราจะกลับไปหน้าเดิม อันนี้เราคลิกกลับที่เดิมนะ ต่อไปนะครับ ก็เป็นรายงานแบบ Excel นะ ส่งออก Excel นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ จะมีสองรูปแบบนะครับสำหรับ Excel ก็เหมือนกับการเซฟ Excel ทั่วๆไปครับ เราคลิกไปที่รูปแบบที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกทำการเซฟนะครับ เขาจะขึ้นชื่อมาอย่างนี้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อใหม่ให้เข้าใจง่ายว่าเป็นแบบนี้แบบที่หนึ่งนะ เดี๋ยวแล้วผมก็เซฟนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมมาให้แล้วนะครับ เพื่อประหยัดเวลา ซึ่งจริงๆแล้วมันเซฟไม่นานนะแป๊บเดียวนะครับ ก็ผมเซฟไปแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ แบบที่หนึ่ง อ่ารายงานของเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อคุณชันยุทธแล้วก็มีรหัสมีแผนกนะครับ มีวันที่ตารางเวลาที่ใช้นะครับแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งแล้วก็เข้างานกี่โมง เลิกงานกี่โมง อันนี้ออกงาน อันนี้คือเวลาที่เขาลงเวลาจริงนะครับ ขอโทษที อันนี้คือเวลาที่เขาลงเวลาจริงๆ วันไหนออกก่อนนะครับ เขาก็จะขึ้นอย่างนี้ให้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นรายบุคคลเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับด้านด้านหลังนะ เขาก็จะมีสรุปของคุณชันยุทธมาให้ว่าค้นหาทั้งหมด สามสิบเอ็ด วันนะครับ เป็นวันทำงาน ยี่สิบเอ็ด วัน มาทำงาน ยี่สิบ วันค่ะ มา มาทำงาน ยี่สิบ วัน มาสายไปหนึ่งวันนะครับ ก็รายละเอียดตามนี้เลย ตามที่เราอธิบายมาก่อนหน้านี้นะครับ มันจะเหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่ารูปแบบรายงานมันจะต่างกันแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับ ในส่วนของการสรุปการลาเขาก็จะมีให้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของตัว Excel นะครับ ที่เรามี Excel ให้ลูกค้าใช้งานด้วยเนี่ย เพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นเคยกับ Excel นะครับ เราก็ทำเผื่อไว้ให้นะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดู Excel รูปแบบที่สอง ว่าต่างกับรูปแบบที่หนึ่งอย่างไรนะครับ Excel ในรูปแบบที่สองนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ เขาไม่มีชื่อพนักงานอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ แต่ว่าเขาจะมีอยู่ตรงนี้แทนนะครับ นะครับเขาจะมีอยู่ตรงนี้แทนเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้จะไม่มีชื่อของแบบที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมีชื่ออยู่ด้านบนนะ แต่แบบที่สองเขาจะมีชื่ออยู่ตรงนี้แทรกเข้ามานะครับ แล้วก็แผนกต่างๆ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกใช้ได้ตามที่เราชอบเลยนะครับ อันนี้คือรายงานนะครับ อันนี้คือรายงานทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายงานแบบพิมพ์นะครับ รายงานแบบพิมพ์ พี ดี เอฟ แล้วก็รายงานที่ส่งออกเป็น Excel นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกใช้รายงานตามที่ต้องการได้เลยนะครับสำหรับหน้านี้มีเมนูอะไรอีกที่เราต้องรู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับทริคต่างๆ ที่เราควรรู้ในหน้ารายงานตามช่วงเวลาเพิ่มเติมนะครับ มีดังนี้นะครับ คือหนึ่งนะครับ ตรงช่อง search ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีพนักงานเยอะๆเนี่ยนะครับ เราสามารถพิมพ์ไปได้เลยถ้าเราจำชื่อได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณชลอ ผมพิมพ์คุณชลอก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ ผมก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้เลย หรือถ้าผมจำรหัสพนักงานได้นะครับ ก็หนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะครับ ก็จะขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ติ๊กได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ ในกรณีที่เราไม่ใช้งานตัวแถบด้านซ้ายนะครับ เราก็คลิกตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะครับ เขาก็จะทำการซ่อนย่อเพื่อให้เราเห็นหน้ารายงานต่างๆได้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการย่อแผนกอื่นๆนะครับ เราก็ย่อตรงนี้ได้นะ ต่อไปก็คือตรงการตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าตรงนี้นะครับ เราไปตั้งค่าเงื่อนไข โอ ที ได้นะครับ อย่างที่ผมเปิดเมื่อสักครู่นี้แหละ แต่ในส่วนที่ว่าต้องตั้งค่าอย่างไร หรือว่า โอ ที แต่ละแบบมีอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะขอนำไปอธิบายอย่างละเอียดในหัวข้อของเมนูการตั้งค่าตารางเวลานะครับ ต่อไปนะครับ ตรงตารางเวลาตรงนี้นะครับ ตรงตารางเวลาตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูวันที่พนักงานท่านนี้เขาไม่ได้มาสแกนแล้วก็ไม่ได้ลาดีกว่า โอเคนะครับ เรามาดูวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะ อันนี้เขาไม่ได้สแกนลงเวลาแล้วเขาก็ไม่ได้ลาด้วยนะครับ อ่า อย่างของพนักงานท่านเนี้ยนะครับ สาเหตุก็คือเขาไปปฏิบัติงานภายนอกเลยนะครับ พอเขาไปไกลวันนี้เขาเลยออกเร็วนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้กลับเข้ามาสแกน ถ้าเราจะเพิ่มเข้าไปวิธีการทำง่ายๆเลยครับ เข้าไปตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็เพิ่มเข้าไปเลยครับว่าเขาเข้างาน แปดโมงตรงนะครับ แปดโมงตรง สมมุตินะครับ ผมใส่ แปดโมงตรง ไประยอง ผมใส่เหตุผลไปว่าไประยองนะครับ แล้วผมก็บันทึกเวลาให้เขาเลยนะครับ อ่า ผมมาดูข้างล่างซิ อ่า ไประยองเห็นไหมครับ โอเค ขากลับผมก็ลงให้เขาด้วยนะ สิบเจ็ดสามสิบ นะครับ บันทึกเวลานะครับ ไปดูกันนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะเปลี่ยนจากสีแดงแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ กลายเป็นสีขาวปกติแล้ว แต่ด้านหลังเขาก็จะมีมาร์กไว้ว่าเขาไประยองนะ อันนี้เป็นการเพิ่มเวลาเข้าไปโดยฝ่ายบุคคล ไม่ได้สแกนผ่านเครื่องบันทึกเวลานะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ กะการทำงานนะครับ กะการทำงานตรงนี้เราเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเปลี่ยนวันที่ สิบสอง แล้วกัน ผมคลิกตรงนี้ สมมุติว่าวันที่ สิบสอง เนี่ย คุณสราวุธนะครับ คุณสราวุธเนี่ย อ่า เปลี่ยนกะเป็น แปดโมงเช้า เลิก ห้าโมงเย็นนะครับ ผมคลิก แล้วผมบันทึกนะ เราไปดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับ วันที่ สิบสอง เห็นไหมครับ เพราะว่ากะผมกำหนดให้คุณสราวุธเนี่ย เข้างาน แปดโมงเช้า เขามา แปดโมงครึ่ง เขาก็เลยสาย เห็นไหมครับ อันนี้คือการเปลี่ยนกะนะ ก็คือในกรณีที่พนักงานท่านไหนเนี่ยมีการเปลี่ยนกะการทำงานก็สามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้เลยนะครับ ในกรณีถัดไปนะครับผม เรามาดูวันที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ เอ๊ะ คุณสราวุธไม่มีการลงเวลาแล้วก็ไม่มีรายงานไปที่ไหนด้วยนะครับ เราอาจจะสอบถามที่สราวุธว่าหายไปไหนมา โอเค คุณสราวุธแจ้งมาว่าลาป่วยนะครับ เราก็สามารถไปกดเพิ่มการลาตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องวิธีการใช้เมนูเพิ่มการลาอย่างไร เดี๋ยวผมจะไปอธิบายรายละเอียดทีหนึ่งในหัวข้อของการลางานนะครับ แต่ว่าอันนี้เบื้องต้นบอกไว้ก่อนว่าเราสามารถเพิ่มได้จากหน้านี้ได้เลยนะครับ สำหรับสิ่งที่ฝ่าย เอช อาร์ ควรจะทำในทุกๆเดือนนะครับ ก่อนที่จะสรุปเงินเดือนนะครับ ผมมักจะแนะนำเสมอว่าให้มาดูตรงนี้ครับ ในตารางตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันที่เราค้นหา สามสิบเอ็ด วัน เป็นวันทำงาน ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ เขามาทั้งหมดเนี่ย สิบเจ็ด วัน แล้วก็มาในวันปกติทั้งหมดนะ วันหยุดในช่วงเวลานี้ไม่มีนะครับ วันขาดงานตรงนี้สำคัญครับ ให้มอนิเตอร์ตรงนี้เป็นหลักๆเลย ถ้าเกิดว่ามีวันขาดงานปรากฏอยู่ตรงนี้แสดงว่าพนักงานท่านนี้ต้องมีวันที่ขาดงานโดยไม่บอกกล่าว และก็ไม่ได้บอกด้วยว่าไปไหน หรือว่าถ้าลาก็ไม่ได้ยื่นใบลา เพราะฉะนั้นเราต้องตามว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาลืม ถ้าเกิดว่าเขาลืมลงเวลา เราต้องมาเพิ่มให้อย่างที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาลางาน แต่ว่าเขาไม่ส่งใบลา เราก็ต้องไปเพิ่มการลาให้เขาตรงนี้นะครับ คิดไว้เสมอว่าตรงเนี้ยตรงขาดงานเนี่ยต้องเป็นศูนย์เท่านั้น แสดงว่าเราเคลียร์เสร็จทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าลืมลงเวลาเข้าออก หรือว่าไม่ยื่นใบลานะครับ ถ้าเกิดว่าเขายื่นใบลาแล้ว หรือว่ากรอกเวลาให้เขาแล้วเนี่ย ตรงนี้ต้องถือว่าหายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเขาขาดงานไปสี่วัน มีวันไหนบ้างนะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะครับ ผมจะสมมุติว่าวันนี้เขาลาป่วยนะครับ วันนี้เขาลากิจนะครับ อีกสองวันเขาไปปฏิบัติงานนอกสถานที่นะครับ ผมจะกรอกให้เขาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขาดงานเขาเหลือศูนย์แล้ว เราต้องกรอกให้ครบ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ตรงขาดงานต้องเหลือศูนย์นะครับ ส่วนเรื่อง โอ ที อะไรต่างๆนะครับ ก็เราก็ตรวจสอบกันตามเงื่อนไขของทางบริษัทว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างของคุณนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างคุณชลอนะครับ จะมี โอ ที อย่างของคุณชลอเนี่ยเราก็มาดูว่า โอ ที ของเขาถูกต้องไหมตามนี้นะครับ อันนี้เราจะดูสรุปจากตรงนี้เป็นหลักๆนะครับ สำหรับในหน้าของรายงานนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ จะค่อนข้างยาวสักนิดนึงนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ผมก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูถัดไปกันครับ